สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครอบครัวตัววอดอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพากันไป หาจับปลาดูหนองน้ำครับ หมู่บ้านครับสูบปลาครับ เดี๋ยวพากันไปเลยครับ ครับไปกันครับ วันนี้ ไปกัน ตามมาเลยครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว ดู เขาสูบปลากันครับวันนี้ครับ ที่บ้านป่ายางน้อยของเราครับ
โอ้ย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 
กำดีๆนะกำดีๆนะ
เข้ามาลอยกระทงตรงนี้เนาะใช่ ได้เล่นประทัดไหมได้เล่นกระเทียม แล้วก็ไฟเย็น ไฟเย็น
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ บ่อปลาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับตามมาดูครับ วันนี้มาสูบปลาครับ บ้าน ป่ายางน้อยของเราครับ ปลาสูบปลา
มาลงไปอ่ะ
มาแห้งได้ไหมลุงเนี่ย
ก็บนลงอ่ะ
ครับ บรรยากาศครับ ห้ามจับปลาฝ่าฝืน ปรับ ห้าพัน บาท กลุ่มเลี้ยงปลาบ้านป่ายางน้อยครับวันนี้
ไอเอ๋ ไอเอ๋
รอทอไอ้กาเรากาได้ก็กาเฮ้ย เหลือนักอยู่กันน้ำ นะครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับ พามาดูข้างบนครับ มันเก็บ เก็บหอยกัน
ขอบม ขอบลงกะ
นะครับเก็บหอยครับ โอ้ตกเลยล่ะ
ไปไปไปพูดนะนะ
<laughs> เอามาดูตรงนี้ครับวันนี้ครับบ้านป่ายางน้อยของเราครับสูบบ่อปลาครับ บนไปแห้งก่อน ครับ เดี๋ยวเขา หมูแห้งตี หมูแห้งเลยกะ
โอ้ย
เดี๋ยวป่ามีอยู่เนาะ
ป๋า ปะบมบ่ลงกะ อยากลง
ลงไปไหน
อยากลงเล่นหน้า
ตกข้านะระวังตกนะ
อยากเล่นหน้ามาก ต้องกวดครับ
มันงามเนี่ย มาที่กูมาอยู่เนี่ยมันงามเนี่ย
นะครับ
ต่อบม งองอนิ้วงอนิ้ว งอนิ้ว
ครับไปดูข้างหน้าต่อครับไปไปไปเร็ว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 
งอเลย งอ วิ่งได้
ไปเลยไปเลย
อยากลง อยากลงหน้ามาก
ครับน้ำก็ยังกำลังจะแห้งครับ
อยากลงหน้า
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับเรื่อยๆครับ สูบหนองปลาบ้านป่ายางน้อยของเราครับ
มานะค่ะได้เด้อ
นี่อย่างพ่อหอยกะ ฮะ <laughs>
ทำไมร้อยอ่ะ
หอยงามขนาดนะครับ
ไปยังก็
หน้าหมูแห้งเดี๋ยวงมหอยไปก่อนครับ
หอย มี
อีร้อยอีร้อย
เล่นอีขาเอง เล่นอีขาเล่น เฮ้ยแต่ว่าเอ็ม ฮะ ไปตัวเอง
ระวังรถนะระวังรถนะ
ระวังรถ
เอาไหน อ๋อถ่ายเซียนทำลูกน้ำหนาวนะ
เออ ฮะ
กำลังงมหอยขึ้นมาเลยครับวันนี้เซียนทำนะครับ
อ่าเราเนี่ย พระเสียนทำพอดีครับเอาต่อสุดยอดเลยครับ
เซียนทำลูกน้ำลาวครับโอ้โห ครับครับ กำลังขึ้นงมหอยกันมาครับหอยเอาไปขายแล้วครับปุ้นครับ
หอยอยู่ไหนนะ
ปุ้นปุ้นนะปุ้นไปไปพอปุ้นละ ครับ สมมติปุ้นหน่อยจะได้ปูได้ปลานะมันมาแห้งเลยครับ
เออ อ้าวเสียนเตยทั้งหลุมเนาะ เตยน้ำลาวครับ สุดยอดเลยครับวันนี้
เตยลูกน้ำหนาวครับนั่นนะ เออไม่เหรอลุงนนท์ด้วย นนท์
<laughs>
เอ้
ส่งกองกูละ
ยเอ้ย
รอพอน้ำแห้งครับไปพอหอยครับ
เอาไปถ่ายคนมันบอก
ฮะ
ถ่ายคนมันบอก
เออ ไปสักเดือนเนาะ
เออ
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสาหน้าหรอก เสาหน้าไปก่อนเนาะ
แต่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 ฮอกอะ
ไอ้หรอก แต่บ้านนั้นลงนี่ไปแสนนึง
แค่นั้นนะ
ฮะ
ผมผมกำลังทำนี่นะ
อันนี้ ลุงได้ออกแล้ว
โอ้โหนะครับ นี่หอยงมนะครับเนาะ
ครับอายุครับ
<laughs> งม
ปลาปลาโอปลาตัวเจ็ดใหญ่แล้วเนาะ
อายุครับเนี่ย
อืมไอ้ทำ
ปลา
ไอ้ยา อุ้ยบ่เอา
เหมาะขนาดครับเนาะ เป็นยังไงเลยเนาะ โอ้หอย
อ้วนขนาดไอ้
ก้อนก้อนขนาด โอ้แกงเนาะม้เนาะ
อุ้ยพ่อหอยใหญ่ พ่อหอยใหญ่
มันอยู่ไหนมันลงมันได้นะ
นั่นหอยนั่นหอยเชอรี่กันนั่น
อ่ะสิริ
อืม
ลูกนี่หอยกาบ
อืม ก็หอยกาบก็มีครับโอ้ใหญ่ๆเลยเนาะ
อ้วนนะ
สุดยอดเลยครับ
นี่เชลี่ ข้างอยู่
เออ เดี๋ยวรอผมน้อยครับน้ำจะแห้งแล้วครับแป๊บเดียวครับ
หอยครับขายหอยครับอาชีพขายหอยนะครับ
เอา เรียนบุญธรรมครับวันนี้ครับเจอครับโอ้ดู
เอ่ อลุงทำ เสียนทำลูกน้ำดาวนะมีปลาด้วยนะครับ
มีทั้ง มีทั้งป่าทั้งหอยครับนี่
นี
เหมาะขนาด
่พอเตอะพอเตอะ
ครับผม
ขนาดน้ำมาแห้งกันนะครับนั่นเนี่ย
<laughs>
นะ มันเสียมันสักครั้ง
นะครับ สูบปลาหนองหมู่บ้านครับวันนี้ ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งครับ
หาต้องใส่
นี่บ้านป่ายางน้อยครับ
แกแก ไม่ใส่
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ เจอพอตั้งหลุมครับ โอ้
ปลาบ้ามปลาป่วย
มามามาเร็ว โอ้
แน่น้อย
นี่ยัง มีซอยแล้วเหรอ อืม ครับ สูบปลาครับ
อย่าเก็บหอยอีกะ
ไอ้กาได้นะขอกะ กาไหนพอแล้ว ได้นะขอ ได้นะขอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับน้ำกำลังจะแห้งครับ มันจะพูดหมดเก็บหอยครับนั่น งานงมหอยครับ อันนี้บรรยากาศแม่น้ำลาวครับ บรรยากาศแม่น้ำลาวบ้านป่ายางน้อยครับ
ใจเลย
เดี๋ยวพอทางพ้นครับ
ลูกมันได้เนาะเลยลบ
กล่าวว่านี่ว่าตัวไกด์มันจะรอว่า
ขี่ซาเล้งท่องเที่ยวครับวันนี้ครับ นี่มีจาหน้าจาหน้าป้าแอลเนี่ย
ออนทัวร์
นี่
ออนทัวร์
จาหน้าจาหน้าออนทัวร์
เอาสีแดงสีทองมาแต่กี้
เห็นไหม มันเป็นงมหอยอ่ะ
เอามาแต่กี้นี่นะ
โอ้ป่าเนาะ นั่นแห้งเต๋อ แผงกั้นป่าไว้ครับ
ไป
น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
แห้ง งูแต่หนักพอแก
นี่
ก็ปูน่ะมัน
โอ้ปลาปลาปลา
แต่แกมันว่าสุด
ฮัลโหลปลาน้อย น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ปลาหน้าไซครับ อันนี้ปลาน้อยครับ โอ้ปลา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  ฮัลโหลนี่ครับ ลุงกี้
ปลาดุกนี่นี่
ลุงกี้ควัดน้ำละ
ใจ
นี่น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ปลาเนาะ
แล้วเขาพูดทำไม
พูดถึงน้ำไหลกันเนาะปลา ครับ ผ่าน เฮ้ยน้ำแห้งแล้ว
เราไปหาของบนกันนะ
คือการหาปลานะครับ
เดี๋ยวเราหาหอย
หาหอย ปลาครับ
ถูกไหม มึงจะเอาก็เอา
หาเข้าใส่ ปลาน้อยอยู่
ขอย้อนปากกว่า
นี่
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ซื้อถุงทองมา
จับปลาไปก็
ก้าไหนพอแล้วก้าพอแล้ว ก้าไหนพอแล้ว ได้เหรอ
ได้ก็ว่า สูแล้วสูแล้ว
ก้าได้เนี่ยขานี่เนาะ นี่ลุงซื้อเลย นะก้าลุงจะซื้อนะ โอเคเหรอ
นี่แน่สาราไปน้อยๆมาละ ฮะ
เหมาะขนาด
นี่เนอะ ไปหมดหมดเลย
แม่นถูกต้อง ปลาเล็ก
แน่นอน
เก็บไว้
ป้าเลยนี่
ปลาเล็กปลาน้อยไม่ต้องเอาไว้ให้ผม
แบ่งกันไปกินแล้วกัน
คนเดียวไม่มีเวลา
ครับเดี๋ยวเรานั่งรถซาเล้งกลับบ้านครับ เอาปลาที่เราได้ไปลาบครับ ที่ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ครับนี่มือลาบครับ มือลาบปลาครับ ครับ ต้มหัวปลาครับ ต้มหัวปลาเมื่อกี้ครับปลาที่เรามาลาบเมื่อกี้ครับ เหมาะขนาดครับ นี่บ้านอุ้ยมูลครับอุ้ยมูลกำลังตำน้ำพริกครับนี่ วันนี้ปอใหญ่สอนสลาลาบปลาครับ วันนี้ลาบสองโมงเลยครับ วันนี้เมนูปลาสองโมงเลยครับคุณลาบปลาซอยนี่รสปลาใหญ่ครับ ปลาครับโอ้โหตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวใหญ่ขนาดนี้ ที่เป็นอะไร
เป็นเรื่องแล้วนะ
Happy birthday to you.
ได้มันสี่รอบได้มัน อ่า
Happy birthday สักทอง Happy birthday สักทอง Happy birthday to you อาปตาเป่าแล้ว เย้